FSR เนี่ยก็ย่อมาจาก Fender Special Run นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ run สีในยุคเก่ามาใช้ในกับซีรีส์นี้นั่นเอง ใครที่เห็น Fender ในยุคพวก 60 50 ทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นสีลักษณะแบบนี้ เป็นสีวินเทจ สีออกเป็นยุคเรโทรในยุคนั้นแม้จะเป็นกีตาร์ที่เป็นราคาย่อมเยานะ แต่มันให้ character ที่ชัด เรียกได้ว่าเป็นเสียงค่อนข้างจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของชาว Strat แน่นอนด้วยความที่เป็น Special Run เนี่ยก็จะแอบมีความเป็น Limited นิดๆก็คือสีพวกนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ ก็คือมาแค่ล็อตที่เป็น FSR เนี่ยเท่านั้น สวัสดีครับ ผมแนทครับ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Squier FSR Sonic นะครับ FSR เนี่ยก็ย่อมาจาก Fender Special Run นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ run สีในยุคเก่ามาใช้ในกับซีรีส์นี้นั่นเองด้วยความที่เป็น Special Run เนี่ยก็จะแอบมีความเป็น Limited นิดๆ ก็คือทำมาแค่ล็อตนี้หมดแล้วหมดเลย ถึงจะเป็น Squier ที่เป็น Sonic ก็ตามนะ แต่ว่าเนี่ยสีมันเป็น Special Run ซึ่งเป็นสีแบบยุคเก่าอ่ะ ใครที่เห็น Fender ในยุคพวก 60 50 ทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นสีลักษณะแบบนี้ เป็นสีวินเทจ สีออกเป็นยุคเรโทรในยุคนั้นเองนะครับ นอกจากเจ้าตัว Surf Green ที่ผมถืออยู่นะ ก็ยังมีสี Sonic Blue Sonic Grey แล้วก็มี Lime Green อยู่ข้างหลังผมเนี่ย แล้วก็มีอีก มีหลากหลายเลย เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูแล้วกัน ครับ หลังจากที่ดูสีที่ขึ้นไปเมื่อกี้แล้ว มีหลายสีเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Spec ของ Squier FSR Sonic เนี่ย Spec เขาเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มจาก body กันก่อน ใน body นะครับ นี่ โอ้โห สวยงามแวบ body นี่จะเป็นไม้ poplar นะครับ เป็นอย่างแบบ 6 เสา แล้วก็ saddle เป็นแบบบล็อกนะครับ pickguard เนี่ยเป็นแบบวินเทจเลยชั้นเดียว ปิกอัพเป็น sing sing hum ของทาง Squier เอง แล้วก็1 volume 2โทนตามแบบฉบับ Strat เลย selector 5 ทาง แน่นดีนะ ใส่แจ็คใส่ตรงนี้ตามปกติของทรง Strat Original เลยตรงนี้มีตา Squier ปั๊มด้วยเขาใส่ใจดีเกี่ยวกับเรื่อง plate เขานะ สมัยก่อนนะ ไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวนี้ทำเกือบทุกรุ่นเลย แล้วก็ plate นี่ก็เป็นแบบชั้นเดียวแบบวินเทจนั่นแหละ อารมณ์ผมนึกถึง Fender พวกยุค 50 60 คอนี่จะเป็นไม้เมเปิลนะครับแล้วมี skunk ด้วยแจ่มแจ่มแจ่มลูกบิดเป็นแบบ die-cast นะครับ โอเค ค่อนข้างเหนียว ก็ยิ่งทำยิ่งพัฒนาครับ สไตล์ของ Squier เขาแล้วก็โลโก้เป็น Squier แบบตัวดำนะ แล้วก็ไม่มีขอบ ก็คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็คอเป็นเมเปิลไปแล้วใช่ไหมครับ fingerboard ก็จะเป็นไม้ Lawrence นะครับ radius 9.5 มีอะไรให้ดูอย่างหนึ่ง fret โคตรดีอะเนื้อ fret สูงมาก เป็น fret แบบ narrow tall นะครับ ก็คือแบบก็เหมือนลักษณะว่ารูปมันจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นภูเขาเงี้ย ทำมาดีมากเล่นง่ายด้วย เจ๋งเลย มี 21 fret ติดวินเทจนิดๆ แต่ว่ามากับสไตล์ของปิกอัพที่เป็น sing sing hum ที่ติดความเป็น modern มาด้วย มันก็เป็น modern vintage ที่ผสมผสานกันดี ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นคอดำนะครับ เป็นไม้ Lawrence นะครับ ส่วนรุ่นนี้มีคอขาวด้วย คอขาวเป็นไม้เมเปิล มี fingerboard เมเปิลด้วย เอา test เสียงเนี่ยผมจะ test ให้ดูทั้ง 2 คอเลยทั้งคอดำและคอขาว เดี๋ยวไปดูกัน ครับหลังจากที่ฟังเสียงกันไปแล้วนี่ผมก็มาถือเจ้าตัวนี้เป็นตัว Sonic Blue กันบ้างเป็นคอเมเปิลทั้ง fingerboard แล้วก็ด้านหลังเลย สัมผัสโคตรดีเลยตัวนี้ แล้วก็เรื่องของเสียงนะแก๊กผสมนี่ เหลือๆไอ้เหลือๆของผมเนี่ยหมายความว่าแบบ character มันแบบจัดๆอะ ก็ให้ character ของความเป็น Strat ได้ค่อนข้างจะแบบ ครบถ้วนเลย อ่ะเดี๋ยวลองผสมกับตัว humbucker บ้าง ก็เรียกได้ว่า Squier ในรุ่นของ FSR Sonic เนี่ยคือเสียงคอขาวโคตรหนาผมบอกเลยหนาแล้วก็มีประกายเพราะๆตามแบบฉบับของกีตาร์คอขาวคอเมเปิลนั่นเองแต่ทีนี้เราได้ลองเสียง clean กันไปเนี่ยเสียง overdrive ของตัวนี้ โคตรเจ๋ง ผมจะปรับแตกอ่อนๆไว้อะ คือ character ของความเป็น Strat มันไม่เสียเลยครับมันเรียกได้ว่าแม้จะเป็นกีตาร์ที่เป็นราคาย่อมเยานะแต่มันให้ character ที่ชัด เรียกได้ว่าเป็นเสียงค่อนข้างจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของชาว Strat แน่นอนครับแล้วสำหรับกีตาร์ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างก็เหมาะสำหรับหนึ่งเลยคนที่กำลังหากีตาร์ราคาย่อมเยาไว้ฝึกแล้วก็ออกงานเล็กๆสนุกๆได้แล้วก็เอาไว้อัดงานก็ได้นะแบบว่าใช้อัดงานเป็น home studio ได้และในสีของ Squier SFR รุ่น Sonic เนี่ยนะครับในรุ่นนี้โดยปกติแล้วรุ่น Sonic ธรรมดาเนี่ยก็คือสีเขาจะค่อนข้างฉูดฉาดใช่ไหมแต่ในรุ่นที่เป็น FSR Special Run เนี่ยมันก็จะเป็น Limited ก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างจะ soft แล้วก็ออกจะเป็นสี หวานๆก็อยากให้ทุกคนมาลองเลือกดู แล้วก็มาซื้อกันไปเลยในที่ร้านเราเรามาดูงานกันด้วยว่ามันสวยขนาดไหน แล้วก็ลูกบิดตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงมาก แล้วก็เหมาะกับคนที่อยากจะสะสมสี Squier ที่เป็นสีแบบค่อนข้างจะ limited เพราะความที่ว่าเป็น Fender Special Run เนี่ยคือเขาก็จะย้อนยุคในสีของเรโทรเก่าๆ ในยุคเก่าๆของ Fender ที่เป็นสีเด่นๆ มาให้เราใช้ใน Squier ในรุ่นของ Sonic นั่นเองก็คือบอกแล้วว่าสีพวกนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ ก็คือมาแค่ล็อตที่เป็น FSR เนี่ยเท่านั้น ต่อจากนี้ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านี่ต้องมารอดูกันนะครับ แล้วก็ผมบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองที่มีอยู่ในร้าน แล้วก็ได้ดูงานสีอะ สีสวยมากครับ แล้วก็ทำให้เรานึกถึงยุคเก่าๆเลยอย่างตัวข้างหลังผมนี่ที่เป็น lime green เนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะนึกถึงสีที่เป็น Fender Eric Clapton ในยุค 89 หรือในยุคที่เป็น 91 ที่เป็น signature ของ Eric Clapton ออกในยุคแรกๆอ่ะคือแบบเออสีนี้ไม่ให้ใช้ด้วยเว้ยอันนี้ก็เป็นสีแบบในเรโทรในยุคเหมือนรี54อ่ะตัวเนี้ยแล้วก็ไอตัวเมื่อต้นคลิปก็ลักษณะคล้ายๆเหมือนพวกปี 62 61 อะไรทั้งหลายแหละก็คือแบบมันทำให้เรานึกถึงว่ากีตาร์ตัวเนี้ยในตอนนั้นมันเป็นยุคไหนวะแล้วก็ตัวนี้ออกตอนไหนมันทำให้เรารู้สึกถึงบรรยากาศที่เราอยากจะเก็บอะครับอันนี้ก็ไปดูว่ามีสีอะไรและอยากได้สีไหนก็เดี๋ยวลองเข้ามาดูที่ร้านกัน หรือใครที่ถูกใจฟังเสียงไปแล้วก็กดสั่งได้เลยเพราะว่าที่ร้านเรามีหลายตัว แต่ผมอยากให้มาดูงานนะ มาดูสัมผัสเรื่องของคอกับ fret อันนี้ผมย้ำมากเลยมันดีจริงๆมันเล่นง่ายจริงๆอันนี้แบบไม่ได้เชียร์เลยแล้วก็งาน fret เก็บมาค่อนข้างเยอะขัดมาสะอาดสวยงามอ่ะปกติเราจะเจอกีตาร์ใน rate ราคาแบบเนี้ย เรื่อง fret อาจจะไม่ได้เก็บงานได้เนียบละเอียดขนาดนี้นัก อันนี้ Squier ทำได้ผมบอกโคตรดีไม่ใช่ดีมากโคตรดีอันนี้คือเก็บงานใส่ใจเรื่องของคอดีมากๆครับผม และยังไงก็อย่าลืมมาดูของจริงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันจะได้ไม่พลาดรุ่นอื่นๆของ Squier นะ เพราะว่า Squier ก็ยังมีรุ่นอื่นสีอื่นให้ดูกันอีกเยอะแยะมากมาย และผมกับ Squier FSR Sonic วันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ